สวัสดีครับ ผมหนุ่ยจาก Motier Decorative จำกัดครับ วันนี้นะครับผมพาทุกท่านนะครับมาที่โครงการ Villaggio สาม ศรีนครินทร์บางนานะครับผมพามารีวิวงานตกแต่งภายในในสไตล์ Muji นะครับผม มาเริ่มที่ส่วนแรกนะครับเป็นส่วนของ Living Area ของตัวบ้านนะครับ เรามีการออกแบบชุด sideboard ทีวีไว้ด้วยขนาด หกสิบห้า นิ้วครับ แน่นอนครับมีการออกแบบชุดตกแต่งนะครับเป็นลามิเนตลายไม้ พร้อมกับตัวลิ้นชักพร้อมตู้เก็บของและตู้โชว์ด้วยครับ มาที่ส่วนถัดไปนะครับเป็นส่วนของ Dining Area นะครับ มีการออกแบบ partition นะครับเพื่อกั้นโซนอย่างชัดเจนนะครับ รวมถึงการออกแบบฝ้าเพดานตกแต่งไว้ด้วย แน่นอนครับโต๊ะทานข้าวก็ต้องมีไฟตกแต่งใช่ไหมครับ มีการออกแบบ Windows Seat นะครับ พร้อมตู้เก็บของซ้ายขวาพร้อมตู้โชว์ครับ Windows Seat นี้ใช้ร่วมกับโต๊ะทานข้าวนะครับ เพื่อเป็นการ save area พื้นที่ให้ดูโปร่งมากขึ้นครับ เข้ามาที่ส่วนถัดไปนะครับ เป็นส่วนครัวตัวบ้านนะครับผม ก่อนหน้านี้นะครับ โครงการมีการทิ้ง top ครัวปูนไว้ให้นะครับ ทางออฟฟิศเราเนี่ยมีการรื้อถอน แล้วก็ทำการตกแต่งเป็นครัวโมเดิร์นนะครับ ครัวโมเดิร์นนะครับ ข้อดีอย่างนะครับ คือมันสามารถ add function นะครับ ค่อนข้างได้ครบเลย ไม่ว่าจะเป็นตะแกรงนะครับ รวมถึงลิ้นชัก และตอนนี้นะครับ เรามีการออกแบบนะครับ ซิงค์รวมถึงเตาไฟฟ้าพร้อม hood ด้วยครับ ผนังกันเปื้อนนะครับ เป็นส่วนของโมเสกที่ลูกค้าเลือกมาครับ ค่อนข้าง match กันเลยครับ แน่นอนครับ top หินสังเคราะห์ก็สวยเนาะ เราต้องใส่เข้าไปด้วย หน้าบานครัวตรงนี้นะครับ จะเป็นส่วนของลามิเนตนะครับ ภายในเป็นโครงตู้เมลามีนนะครับ ค่อนข้างลงตัวกับพื้นที่นะครับ เข้ากับธีมดีไซน์เลยครับ เราเข้ามาที่ห้อง Master Bedroom กันครับ ห้องนี้ค่อนข้างจัดเต็มในดีไซน์เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นชุดทีวี ซึ่งมีตู้โชว์อยู่ด้านข้างนะครับ พร้อมเฟรมอลูมิเนียมตกแต่งครับ ถัดมานะครับเป็นส่วนของเตียงนอน แน่นอนครับตรงหัวเตียงนอนนะครับ เรามีการออกแบบ border ไว้ พร้อมเตียงนอนสไตล์ญี่ปุ่นครับ อีกจุดหนึ่งที่เป็น request ของลูกค้านะครับ คือไฟตกแต่งที่อยู่บนเตียงนอนนะครับ อันนี้ลูกค้าชอบมาก เลยต้องใส่เข้าไปเลยครับ พื้นที่ area โดยรวมนะครับ มีการเชื่อมต่อชุด walk-in closet ไปด้วย ซึ่งทางเข้า walk-in closet เนี่ย เรามีการออกแบบซุ้มทางเข้าพร้อม border ไว้ด้วยครับ ออกแนวสไตล์ cozy นิดๆ อันนี้ชอบมากเลยครับ ตู้เสื้อผ้านะครับ มีการออกแบบ L shape ไว้ด้วยนะครับ พร้อมมือจับตกแต่งลายไม้ด้วยครับ ค่อนข้างสวยเลยครับที่นี่ออกแนวสไตล์ญี่ปุ่นโมเดิร์นเลยเนาะ เข้ามาที่ห้องทำงานกันครับ มีการออกแบบชุดโต๊ะทำงานพร้อม Windows Seat ไว้ด้วยครับ โต๊ะทำงานในที่นี้นะครับ ออกแบบพร้อมฟังก์ชันนะครับ มีตู้เก็บของนะครับ รวมถึงตู้เก็บเอกสาร พร้อมตู้โชว์ของลูกค้าด้วยนะครับ แน่นอนครับ เรามีจุด relax นะครับ คือ Windows Seat สามารถนั่งอ่านหนังสือตรงนี้ได้ด้วย ค่อนข้างครบเลยครับตรงนี้ ในส่วนอื่นของตัวบ้านนะครับ ก็จะมีตู้เสื้อผ้าต่างๆนะครับ อันนี้ลูกค้า request ไว้ทุกห้องเลยนะครับ เป็นการจัดเต็มในส่วนของบ้านหลังนี้นะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวของวันนี้นะครับผม ภาพเต็มๆของงานนี้นะครับ เรา add ไว้ที่ Facebook Fanpage แล้วนะครับผม ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม พบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ